สวัสดีครับผม สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิพามาเมืองหนางาน หน้าขันบันไดเฮ็ดเป็นไฮใหญ่นะครับแนวทางสำหรับมือใหม่ครับผม หรือมือเก่าที่เป็นมืออาชีพแล้วก็ตัวใดผมเว้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับแต่ว่าสไตล์ ของทีมงานทั้งอาจารย์ผมเพิ่นบอกต่อๆกันมากะสูตรเดียวกันนี่แหละครับ นี่คือ หน้าขันบันไดนะพี่น้องไล่ไก่สีได้แล้วครับ ครับโดยหนุ่มเบสแดงครับเพิ่นมาเรียนนำ เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปครับ ครับท่านผู้ชมก็ หลายนะครับผม อบอุ่นดีครับ งามหนาว คนมาเล่นน้ำหลาย เอาเข้าสู่เรื่องเลยพี่น้อง หน้าขันบันไดซ่อนมากผมก็เสียดให้ล่างขึ้นไปหาให้ถึงนะครับ นี่ครับจะอธิบายสู่ฟังนะพี่น้องเด้อบ้านนี่ นี่ตัวนี้ก็คือผมขีดเส้นไว้ครับเพิ่นอยากได้คันไถนาใหญ่ๆเพื่อรับน้ำแกงมันออกนะครับแถวนี้มันอยู่ติดหน้าเซ่นะครับ หน้าเซ่คือแม่น้ำเซ่นะครับ ลำน้ำเซ่ อยู่ติดกันกับหน้าเพิ่นครับยามน้ำแกงออกน้ำมันสิไหลเข้าหน้าครับเพิ่นก็ต้องการคันหน้าใหญ่ๆสูงๆนะครับคันนี้ นี่คือไฮลางครับไฮลางมันไฮหน่อย นี่ตัวนี้ก็บ่โตนกันหลายแล้วครับ แต่ว่าสำหรับทีมงานของผมก็ส่วนมากก็เฮ็ดให้ที่ทางล่างนะครับขึ้นไปหาไฮถึง แต่ว่างานนี่ผมมาเฮ็ดไฮกลางก่อนครับนี่ ไฮที่นุ่มเบ็ดแดงดันอยู่นี่คือไฮกลางนะครับ ตัวนี้เป็นไฮลุม ก่อนสิเฮ็ดไฮกลางก่อน ไฮลุมมันไฮหน่อยนะครับแล้วก็ไฮถึงมันไฮหน่อยงานนี้ก็เหมาอยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ หน้าอยู่ประมาณ5-6 ไร่นะครับเฮ็ดเป็น3ไฮ มีไฮนี่นะครับขาดินหลายกว่าหมู่ผมก็สิเน้นให้มันยากออกก่อนนะครับ นี่ครับแต่ก่อนเป็นขันบันไดครับผมสิไล่ดิน จากกลางมาหากลางแล้วก็ไล่จากหลัง สุดมาหาหมองมันต่ำนี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยจนกว่ามันจะได้ระดับนะครับ พอได้ระดับแล้ว ผมก็สินำดินมาฝากไว้ทั้งข้างนะครับ มาฝากไว้ทั้งข้างเพื่อสิขึ้นขั้นหน้าขั้นแดนขั้นนี้นะครับ นี่ผมขีดเส้นไว้แล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้เอาไว้ ที่หลังนะครับคือเขาไล่ดินแล้วเขาจังเอามาฝากขึ้นขั้นแท้ขั้นนี้นะครับขั้นข้าง ถ้าเขาไปขึ้นขั้นข้างก่อนเขาจังมาได้ไล่ดินนี่ มันก็สิกลายเป็นบ่แล้วนะครับบ่แล้วย้อนหยังพี่น้องขั้นแท้ทางนี้ก็สิต่ำข้างล่างก็สิสูงเจ้าก็สิได้มาป่านใหม่อีกนะครับ มานี่งานที่ผมมาไล่เฮ็ดจากไฮล่างไปหาไฮเทิงนี่ข้อดีของมันก็คือ คันไถนาคันนี้นี่ ผมสิเอาดินทั้งพี่ครับขึ้น คือเฮาบ่ต้องไล่ลงไปรุมหลายนะครับเฮาดันขึ้นดันขึ้นนี่จนพอนะครับเพราะว่าคันหน้าคันใหญ่อยู่แล้ว ดันนี่จนพอแล้วหน้ามันก็สิได้รับกันพอดีนะครับ ให้นี่ก็สิเอาไปเฮ็ดที่หลังหมูมีต้นไม้ใหญ่นะครับนี่ ต้นนี้เพิ่นสิเอาออก ต้นนี้เพิ่นสิเอาออกนะครับมันก็ต้องใช้เวลาเนี่ย เขาก็เลยเฮ็ดให้ที่มันใหญ่ แล้วก็ที่มันง่ายก่อนนะครับ ตัวนี้มันให้หน่อยมันก็ใช้เวลาบ่โดนครับมันโดนแน่แต่มันคงใหม่ ก็เลยสิเลือกเป็นเฮ็ดเป็นไฮ่กลางนี่ก่อนนะครับ การอ่านงานของพวกผมก็บ่มีหยังหลายครับ คันไถนาคันทั้งนั้นก็ บ่ได้เฮ็ดหยังครับมันใหญ่อยู่แล้ว เป็นงานต่อเนื่องสู่ปีพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับที่เพิ่นเป็นขาประจำให้อีกเจ้าหนึ่ง ปีกายนี่ก็ได้งานนำเพิ่น 28,000 29,000 คือกันนะครับ ตกมาปีนี้ก็หลังจากเพิ่นได้ไร่ละพันแล้วก็ จ้างต่อนะครับปีที่2ต่อกัน ในปีต่อไปเพิ่นก็สิมาเฮ็ดฟังพี่ครับบ้านนี้ฟังนี่ก็เป็นหน้าเหือครับแต่ว่าปีนี้เพิ่นจะเอาไว้ก่อน เพิ่นสิให้ป่านได้ขั้นคู่รับน้ำเซ่ให้นะครับคือตอนนั้น ต้นฝังรักหัวนะครับ เพื่อน้ำแกงออกมันยังสิบ่ได้เข้าหน้าเพิ่นนะครับคันไถนามันสูงจังซี่มันก็รับน้ำได้ หน้างานตรงที่ผมมาเฮ็ดปีกายก็ฝากกันไปนะครับ 2-3 แถวเหมากันใน 28,000 29,000 ปีนี้เพิ่นก็จ้างต่อมาอีกแถวหนึง ก็ ขอบพระคุณเพิ่นได้หลายนะครับที่เพิ่นใส่บริการทุกปี เชื่อใจใน ฝีมือการแสดงนะครับผม นี่ให้เน้นไก่ที่ได้รับแบบพี่น้อง แต่ว่าไอ้หนุ่มเวทแดงเขาไล่ดินม้อนสุดครับมื้อเช้านี่ก็สร้างเรียบกับผมนะครับ ก็สลับกันครับถ่ายคลิปไปนำ นี่ครับข้างหน้าขั้นนี้ก็ ปัดขึ้นครับปัดเอาไฮรางขึ้นมา คือเฮาบ่ต้องเอาดินทั้งพี่มาป่านคันแท้นะครับ ถ้าเอาดินน้ำรถไถมาป่านคันแท้ขั้นนี้โอ้บ่แล้วง่ายพี่น้อง3-4ไร่ดินมานี่3-4เต็มนี่ ไหนเสียมาขึ้นคันแท้อีก เป็นงานสร้างครับเป็นนานแล้วครับงานเหมาก็ออกซ่านะครับนานได้เงิน ก็โซไปทั้งรูปพุ่นแหล้วครับ แต่ว่าสูตรนี้ก็ พวก อาจารย์เพิ่นก็พาเฮ็ดมานะครับ ผู้ผมไปเฮ็ดงานนำเพิ่นก็อาจารย์ต้อมแน่พอสรพงษ์แน่นะครับผม ผู้เพิ่นเรียนรถมาก่อนนะครับ นี่ส่วนขั้นข้างนี่เฮาจังเอาดินเทิงมาฝากครับดินหมองคนนั่งอยู่พุ่นครับ หมองเจ้าของนาเพิ่นยืนอยู่พุ่น แจน่ะมันอยากสูงครับบาดหมองไหนมันสูงเฮาสิเอามาฝากไว้ครับ ฝากเป็นกองเป็นกองเป็นกองไว้เฮาจังมาดันขึ้นขั้นแดนนะครับบาด แล้วก็เอามากล่องมาจับระดับครับหน้าให้ไงสิต้องจับระดับอยู่แล้วครับ ปีเดียวยากครับที่เทหน้าเสมอกัน นอกจากสีฟุกอีหลีครับพี่น้อง ดินมันมีหยบมี พองนะครับ มันบ่อยู่โตให้ดอกพี่น้อง ต้องมองถึงน้ำไปก็ยบต้องมองก็อยู่นะครับ แต่ว่าก็ ขอแค่บ่พลาดกันหลายก็ถือว่าโอเคนะครับให้หน้า ประมาณเครื่องแข้งพวกเขาองสิก็ ถือว่าใกล้เคียงก็ปีต่อไปก็เอารถหน่อยไล่ก้อนไถจังซี่เล็กน้อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือเขามาบุกเบิกแปลงให้หน้าใหม่นะครับเมืองที่พี่น้องถมดินขึ้นมาบักสูงหนึ่ง ประมาณ40-50 เซนมาครับจากพื้นเก่ามัน นี่นะครับคือแนวทางการปรับให้หน้าขันบันได ทีมงานบอกผมกับเสียดไปแบบนี้แหละครับ ขั้นแรกเขาไล่ให้มันได้รับจักหน่อยก่อนครับเขาค่อยเอาดินมาฝากไปขึ้นขั้นแท้ขั้นขาง ส่วนขั้นขันนี่เขาต้องเอาดินให้ล่างขึ้นโดยเสมอนะครับ นี่คือยังผมจงไว้อยู่หลังไอ้นุ่มเบียดแดงครับหลังรถ มันจะมีขั้นแท้อีกขั้นหนึ่งขั้นใหญ่หันนะครับ ผมก็จะเอาดินให้นี่นะครับขึ้นป่านที่ม้วนเห็นเป็นโน่นๆ เพื่อว่าเขาสิบ่ไล่ดินนะลงมาลุมหลายนะครับ บ่เสียเวลาในการทำงานพร้อม ถ้าเป็นงานเหมาก็เป็นงานที่ออกไวนะครับแล้วไว ได้เงินไวนะครับจบงานไว ก็สิได้ไปต่องานใหม่ เอาส่วนนี้ก็มีงานเข้ามาอยู่2-3 งานนะครับก็ขอบพระคุณหลายๆครับที่ติดต่อเข้ามา นึกว่าสิบ่มีน้ำเขาพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ งานที่สองก็เหมาไว้ที่14,000นะครับหมางโพน หมางให้หน้าปลูกยางพี่น้องหน้านั้นบ่มีเขาหน้าโคก ส่วนงานนี่ผมก็อ่านไว้ มื้อละ5-6,000นี่นะพี่น้อง อาจจะบ่เกิน5-6 มื้อนะครับ เฮ็ดผู้เดียวครับ ช่วงนี้บ่ได้เอื้อนไผนะครับงานก็พอมีเฮ็ดได้เจ้าของ คันเอื้อนเข้ามาเจ้าของก็สิได้จอดไว้นะครับเพราะว่า มันก็บ่ทันอังเนาะพี่น้องมันก็ช่วงหน้าแล้งหน้าลม แต่มีเฮ็ดซ้ำนี่ก็ถือว่าบุญแล้วล่ะครับ พอได้เติมกันค่างวดรถ ผมดินจู้ใจครับผม หางไม้ก็ตั้งย้อนในจักหน่อยพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้านี่ไปไถ หน้าขี้ดินดากให้เพิ่นบ่เข้านะครับก็เลย ดันแขนกลางออกบ่ได้ขันเข่าอยู่ครับ ห้อมสิลากขี้ดินไปแล้วครับ เอาจะได้ก็ฝากติดตามผลงานการแสดงนะครับพี่น้อง เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ส่วนอาจารย์ทั้งอื่นเฮ็ดแบบใดก็แนะนำเข้ามาทั้งคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนทั้งบ้านผมส่วนมากก็เฮ็ดเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่เว้าไปล่ะพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิเก็บงานเฮาก็สิล้างหน้างานจับกล้องแล้วก่อนครับ เอ้ยบืนบกบืนบากไป ไอ้นมเบรกแดง เอาไปพบพอกันไหมคลิปหน้าพุ่นนะพี่น้อง ในเรื่องของ EP ผมก็ว่าสิ เศร้าเฮ็ดเป็น EP นะครับบางทีมันบ่มีเวลาไปจดจำว่ามันฮอด EP เท่าไหร่นะครับ มันได้400-500 EP แล้ว ก็ต่อไปก็สิเป็นคลิปต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปนะครับ ฝากติดตามนำด้วยครับพี่น้องผู้ที่เขามารับชมใหม่ๆขอบคุณครับ